Your name?
เรียวตะ ศศิประภายิม
ซ้อมมากี่วันซ้อม ซ้อมอยู่ที่ศศิประภาเลย
ศศิประภา 1 week.
ว่าคู่ปล้ำคู่ซ้อมใครคู่ปล้ำคู่ซ้อม อาจารย์มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่ศศิประภา
ก็ซ้อมกับไอ้มวยใหญ่มาจากสุรินทร์แล้วก็ยังซ้อมกับพวกไอ้สิงห์บุรีพวก
ก็คือพวกนักมวยในค่ายเนาะตอนนี้เรียวตะอายุ
25
25ละสูงเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณ
173
น้ำหนักปล่อยๆของเรียวตะเท่าไหร่ครับ65ได้ เรียวตะนี่มวยสไตล์อะไรอาจารย์ ครบเครื่องเลยแต่วันนี้เรียวตะเลยต้องมาเจอชามะนาวเนาะไม่เคยต่อยกันแน่นอน
เคยต่อย
เคยแล้วเหรอ
เคยชนะที่รังสิต
อ๋อเคยชนะกันมาด้วยวันนั้นชนะเป็นไงขาดเลยหรือว่าเบียดกัน
ก็ เบียด
อ๋อเบียดกันวันนั้นต่อยกันอยู่เวทเท่าไหร่ครับวันนั้น
ต่อย59
ถ้าเป็นปอนด์นี่มัน 130แต่วันนี้ต่อ132เนาะเมื่อเช้าเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
น่าจะ130 มาเกินจุดสอง
จุดสองโอ้ยสบายแล้ว และล่าสุดต่อยใครไปตอนนี้ หรืออยาก
ต่อยซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆ
ที่
ที่ญี่ปุ่นแต่ชนะที่รังสิตชนะเพชรใหม่เนาะเพชรใหม่หมดแล้ว
อ๋อต่อย อ๋อที่รังสิตนี่ชนะเพชรใหม่มา
ครับ
แล้ววันนี้ก็เลยมาที่นี่มาให้เขาล้างตา เลยมาเจอคู่ปรับเก่าเนาะ
ครับ
แล้ว เอา ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลประมาณ
ประมาณ4 กิโล
4 กิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยของน้องเลย
น่าจะ50
50 ไฟต์คนญี่ปุ่นเอาเรียวตาฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ซื่อ
วิน
ซื่อ win win.
โอเค ขอบคุณครับ